รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแล้วก็ Line in นะต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามา อัดที่เครื่องนี้ได้เข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับโดยตรงนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล ตัวนี้เป็น Studio 1785 นะครับ CF 1785นะโมเดลเป็น Made in Japan นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะฮะแดดตอนเช้านะครับ Sony CF 1785 Made in Japan นะครับใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟของ Sony ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นแบรนด์ Sony เลยนะฮะ ซึ่งสายไฟเล็กนี่ปกติก็หายากนะ รูมันเล็กมากนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะฮะเป็นสายตรงรุ่นของ Sony นะครับ ขออธิบาย detail รอบเครื่องก่อนนะฮะ เดี๋ยวใครจะฟังเสียงก็กอไปด้านหน้าได้เลยนะครับ กอไปด้านหน้าได้นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ ใช้งานง่ายนะครับ เป็น headphone headset นะฮะ ก็คือหูฟังสองข้างสองอันใช้งานได้ปกติ มีช่องเสียบไฟ DC 6 โวลต์น่าจะเป็นไฟลบในนะครับ มีช่องเสียบ timer line in นะฮะ รีโมทจะเล็กๆนะครับ แล้วก็ช่องไมค์ใช้งานได้หมดเลยนะครับ test ให้หมดแล้ว เดี๋ยว line in เดี๋ยว test ให้ดู ส่วนระบบไมค์ต้องเปิด มันจะมีตัวไมค์ mic อยู่นะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ เครื่องสวย มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลา เครื่องสามารถ ปรับความช้าเร็วตรงนี้ได้ด้วยนะสำหรับเทปนะครับ แล้วก็มีพวก balance นะฮะ มีไมโครโฟนในตัว มีเข็ม level VU นะครับ ใช้งานได้หมด มี lighting ก็คือพวกไฟหน้าปัดใช้งานได้ วิทยุก็ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นับจาก 90 1 2 3 channel สุดนี้ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์มันไม่ได้สุดที่ 90นะมันยาวมาถึงนี่นะครับ AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เริ่มต้นเสียบสายไฟด้านข้างนะครับ สายไฟตรงรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็มา on ตรงนี้ พวกฟังก์ชัน LL นี่ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะฮะ ใช้แค่ 2 ก็คือเทปกับ on กับ radio
สืบมาตั้งแต่นั้นเป็นต้น
ส่วนถ้าจะฟัง ส่วนถ้าจะเสียบไมค์ก็ on ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด volume ไมค์นะฮะ อันนี้ผม test ให้แล้วใช้งานได้ มีโทน มี volume มี on AFC IS นะ band ก็มี AM FM เดี๋ยวลอง AM นะฮะ on ที่ radio นะครับ
สิ่ง อัปมงคลเข้ามา
อันนี้ดันเบาๆขึ้นไปก็ติดแล้วนะครับ
ราชพิธีนี้โดยเด็ดขาดครับ
ไม่ต้องดันเยอะนะฮะเดี๋ยวปุ่มหักนะฮะขอย้ำนะฮะเดี๋ยวปุ่มข้างในหัก
ในขณะนี้ มีการ เคลื่อนยาตรา
AM จูนขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะฮะ AM ก็ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์
การจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นจะได้
นะครับ volume ก็ตรงนี้ขึ้นลงได้ปกติหมด
ต่อไปว่า
โทนก็ปรับได้ปกติหมดนะครับ
จะมี ความหมายปรัชญาแฝงอย่างไรต่อไปนะครับ
เลื่อนขึ้นจะเป็น FM นะครับ
ขณะนี้
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแน่นอนนะครับถึง 1,600
ความ รอบที่หนึ่ง ของการ ว่ายังหายใจ
108 เมกะเฮิรตซ์
ท่องไว้ยังสู้
ค่ะท่านผู้ฟัง
ในพิธี
อุดมฤกษ์อุดม
รับชัดเจนนะฮะใสเลย
ฤกษ์แล้วนะคะโหรหลวงได้บูชาพระฤกษ์
นะฮะ
โหรหลวงลั่นฆ้องชัยเมื่อ
ระบบวิทยุระบบเทปเนี่ยกดปุ่ม eject ปุ๊บมันจะค้างอย่างนี้ฮะ เพราะว่าฟังก์ชันแขนมันอยู่นี้ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปแล้วก็จะทดสอบอัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทป ใส่ม้วนเปล่าเข้าไปดันปุ๊บเนี่ยปุ่ม eject มันจะขึ้นเวลาออกนะฮะ นะฮะ eject มันจะลงเวลาขึ้นปุ๊บ eject จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปดูก่อนนะครับ กดไปที่ปุ่ม ไอฟังก์ชันตรงเนี้ยบางทีมันก็เด้งกลับหน่อยนะ มันอ่อนนะฮะมันอ่อนไหวหน่อยนะครับ
จ่าปี่ 2คน
เพราะว่าสะกิดนิดเดียว
กลองชนะ 20 คน
พวกแง่งข้างในมันนะฮะก็เลยว่าไม่ต้องดันแรงนะเวลาเอาไปใช้นะฮะ
แตรฝรั่ง 10 คน แตรมอญ 10 คน สัง 2 คน
กดปุ่ม Record
พราหมณ์ดำ 2 คน
บวก Play นะฮะ
กันชิง 4 คน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
บังสูร 2 คน คู่เคียง 10
Record บวก Play นะครับนะฮะ
นา 1 คน
เนี่ยฮะเวลามันบางทีมันก็เด้งกลับนะครับเพราะมันสะเทือนกันนะฮะ
ผู้อัญเชิญเครื่องอิสริยยศ 4 คน
แต่ใช้งานได้ปกตินะใช้งานได้ปกติแหละแต่ว่าบางทีมันมีเด้งกลับ
และเทพี 4 คน รวมเป็น 78 คนค่ะ
ส่วนเข็ม VU ก็เด้งปกติเลยนะครับ
ท่านผู้ฟังครับสำหรับองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ตามเสียงพูดเลยนะครับ อันนี้อาจจะ วิทยุลงเทปนะครับพวก Standby Timer นี่ไม่รู้ใช้ไงนะไปลองดู
นั่นก็คือคันไถนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนนี้ฮะ Lighting นะครับ Light ก็คือแสงไฟดูตรงนี้นะฮะ
นายประยูรอินสกุลได้เป็นประธานพิธีบวงสรวงคันไถ
ปุ่ม pause ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้หมดเลย เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะ
ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
หยุดอัดกด stop นะครับ เลื่อนมาที่เทปนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องลงมาที่ LL นะ L นี่เป็นระบบ record บวกวิทยุนะฮะ มันจะใช้งานยากนิดหนึ่งกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลขเคาน์เตอร์เดินกอขวาครับ กด play
นั่นก็คือคันไถนะครับ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ปรับคีย์ได้นะ
นายประยูร อินสกุล ได้เป็นประธานพิธีบวงสรวง
ตรงนี้
คันไถ ในงานพระราชพิธี
เลข speed ด้านซ้ายจะช้า ด้านขวาจะเร็วประมาณนี้เดี๋ยวกอให้ดูนี่กอขวานะครับเลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินสายพานเป็นใหม่เรียบร้อยนี่กอซ้ายนะครับ เลขขึ้นนะฮะ กอขวาเลขลงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะฮะ อุปกรณ์ภายนอกเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดนี้นะครับ มันจะอยู่โหมดเดียวกัน Line in Radio นะฮะ เรา on ไปที่ Radio
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมดินก่อนปลูกข้าว
ถ้ายังไม่ได้เสียบ Line in ด้านข้าง
โดยใช้แรงงานสัตว์เช่นโคกระบือในการขับเคลื่อน
วิทยุจะติด พอเราเสียบปุ๊บตรง Line in นะฮะ
ซึ่งถูกนำมาใช้ประกอบพิธีไถหว่าน
เสียบปุ๊บมันจะตัดมาที่ Line in เลยนะฮะ มันใช้โหมดเดียว มันอยู่ในโหมดฟังก์ชันเดียวกัน ก็เปิดอุปกรณ์ภายนอกได้เลยนะครับ คือเปิดมาเข้ามาฟังได้โดยตรงเลยนะ สามารถไป DIY ทำเป็นลำโพงบลูทูธได้นะ ผ่านช่อง AUX ตัวนี้นะครับ ผ่านช่อง Line in นะฮะ อันนี้ผมต่อจาก Walkman ต่อจากโทรศัพท์ผ่านสาย AUX 3.5 ได้เลยนะฮะ จัดก็ง่ายๆกด play บวก record เหมือนเดิม นะฮะ กด play บวก record ก็จะเริ่มอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกของฟังเลย เวลาหยุดอัดก็กด stop แล้วก็ดันมาที่เทปแล้วก็กอขวาแล้วมาลองฟังดูนะ อันนี้อัด นะฮะตัวปรับคีย์นี่บางทีมันก็ไม่ตรงนะ แต่มันผมปรับมาตรฐานมัน ประมาณนี้นะฮะอันนี้อัดกับอุปกรณ์ภายนอกนะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยว test ฟังเสียงเพลงนะครับจากเทปโดยตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่โมนเข้าไปนะฮะอันนี้จากเสียงเพลงโดยตรง
既然不能够在一起，不如早一点分。
Control ได้หมดนะซ้ายมือนี่ slow เขียนไว้อยู่นะครับ slow fast
你忘了我，我也忘了你，
มาตรฐานอยู่ตรงกลาง หรือใครจะปรับเพิ่ม
把我俩的
เทียบกับคีย์ในโทรศัพท์แล้วไม่ตรงก็สามารถปรับเพิ่มได้เลย
丢进河里，埋在土里，让我俩永远永远的忘
แสงสะท้อนนิดนึงนะครับ
记。我是在爱你，是在爱
เสียงดีมากนะฮะเสียงดีมาก
你，为了你
ใช้ไฟบ้านเรานะเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ
牺牲我自己。虽然我没有得到你，你曾给我甜蜜。
คือเราไม่ต้องไปปรับจูนที่มอเตอร์ที่ในเครื่องนะฮะเรามีตัวปรับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับ
你忘了我，我也忘了你，把我俩的过
balance ก็ปรับได้นะครับ
去丢进河里，埋在土里。
โอเคนะครับรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ